สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นบักกูดที่ที่น่าซื้อมาเด้อค่ะเด้อ จักว่าเป็นจั่งใดดูแลบ่ถืกคือจั่งใดบุ แบบว่ามันบ่ใหญ่ลื่นเก่าหลายปานใดตอนที่ซื้อมากะต้นพอๆกันนี่ล่ะ บัดทีนี้ใบเพิ่นก็บ่ได้โป่งหลายเด้ ทีน่าก็ว่าเอ๊ะ บำรุงอิหยังแน่น้อว่าซั่นว่าเอาไปเอามากะ ก็ใส่อั่นปุ๋ยน้ำปุ๋ยหยังนี่ล่ะแรกๆก็ได้ เห็นเพิ่นบ่โป่งก็เลยเอาถิ่มไว้จั่งซี้บัดทีนี้ไปเมืองไทยกลับมา เพิ่นก็เป็นทรงสีแบบบ่ happy เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้ทีน่าสิเฮ็ดอิหยังวะติ ทีน่าสิจัดการอัน ตกแต่งกิ่งเขา เออสิเอาออก นะกิ่ง กิ่งขี้ร้ายขี้ร้ายน่ะทีน่าสิเอาออกเบิดนะ เออ เขาสิบ่ตายดอกค่ะแต่ว่าก็สิฉีดยาบำรุงอยู่เพราะว่า รู้สึกว่ามันสิเป็นเพลี้ยเนาะนี่ นี่เห็นบ่เนี่ย เป็นเพลี้ยจั่งซี้ ทีน่าก็เลย สิจัดการเขา เออเห็นบ่เนี่ยสิเอาออกเบิดนี่เห็นบ่น่ะไข่นั่นน่ะ จักว่าไข่อิหยังดอกเออ แล้วก็ดูดแม่อันน้ำเลี้ยงแล้วก็ใบก็แห้งดินมันก็แห้งนำแต่ว่าดินแห้งมันก็บ่ตายดอก บัดทีนี้มันเป็นอันเชื้อโรคอะนะมันก็เลยสิอันต้องจัดการ เรามาเบิ่งกันเด้อว่าตัดแล้วมันสิเป็นจั่งใดสิมาตัดก่อนเด้อบัดทีนี้ นี่แม่จ้ะ สิตัดออกเออ โป่งบ่โป่งตายบ่ตายก็บ่สำคัญดอกค่ะทีน่าสิตัดออกเป็นยอดๆแบบนี้เลยเนาะเออ ตัดเลยข้างเทิงน่ะ จั่งซี้ บ่เป็นหยังดอกเขาบ่ตายดอกจ้า อันใดที่มีใบนะทีน่าสิตัดออก เออจั่งซี้ เนี่ย กิ่งเก่าๆอิหยังจั่งซี้น่ะมันแก่นๆน่ะทีน่าสิเอาออกเบิดเด้อน่ะ เพราะว่าหยังว่าติ ปล่อยให้เขาได้มีโอกาส ป่งขึ้นมาใหม่เออเนี่ยตัดมันออกโลดจั่งซี้ เอ้าน้ำน้ำน้ำ เอาตัดออก นี่ค่ะ ตัดออกหมดเลยเด้อ อืม อืมแล้วก็เสียใบมันไปล้างนะเห็นบ่น่ะ ตัดออก บ่เป็นหยังดอกบ่กล้าตายดอก รู้สึกว่าเขาสิเป็นแก่นๆนะนะคนอื่นเขาเฮ็ดเขาก็ต้นท่วมหัวยืนมือแท้ บัดเจ้าของหยังคือขี้ร้ายแท้ซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ อืม ตัดแม่มันโลด เสียดายตายยากซะตายก็ซื้อเขากินเอามันบ่ได้ยากดอก ตัดโลด เอาตัดไป เว้าเรื่องตัดน้ำมันแท้เด้อ นี่ ตัดออกให้หมดเลย สี่สิบบาท คนอื่นเขากะเลี้ยงได้ดีอยู่แต่ทีน่าเนี่ยโอ้ย บ่ถืกกันบ่ถืกกันจักเที่ย เออ นี่แหละ เขาว่า บุญบ่มาวาสนาบ่มีเนาะ คนอื่นเขามีต้นบักกูดนะโอ้ยเขาคืองามออกกระดอกกระเดียแต่สันเดะเด้อนะ บ่ได้จมเด้ออันนี้เจ้าของดูแลบ่ถูกต้องบ่ดีเองล่ะ บ่ได้โทษอันต้นบักกูดดอกโทษเจ้าของตอนมามันก็งาม ตอนมาอยู่มันผัดขี้ฮ้ายบัดทีนี้ อืม เดี๋ยวสิเอาอัน กิ่งที่เหลือนี่ออกเอา ตัดไปซะ เนี่ย ตัดออกให้หมดเลย ไม่เป็นไร ได้ออกเบิดนะคะ ออกเบิดเลย อืม ทีนี้สิมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง <coughs> อีกสองสามอาทิตย์เดี๋ยวสิอัน บ่ทันได้เปลี่ยนดินดอกสิบำรุง ซื่อๆว่ามันสิเป็นจั่งใดเราสิเอาอัน น้ำยาล้างจานนะมาลูบอัน อันที่มันเป็นเชื้อโรคน่ะออกเป็นเพลี้ยนี่นะ ก็สิค่อยๆหดไปเพราะว่า เขาบ่ทันได้ต้องการน้ำหลายดอกช่วงนี้เป็นหน้าหนาวอยู่ เนี่ยค่ะจังเห็นนี่แหละ เนี่ย เห็นบ่นี่ เอา เอาออก เหลือแต่กิ่ง เฮ็ดแบบนี้ก็สิได้รู้ว่า เพลี้ยมันเบิดไปแล้วมันสิโป่งบ่มันก็ต้องโป่งอยู่แล้วมันบ่กล้าตายดอก ต้นไม้ทุกชนิด โดยเฉพาะใบมะกรูดนี่มันต้องโป่ง อืม บอกว่ามันโป่งมันก็สิต้องโป่งอันนั้นมาจัดกิ่งมันก่อนบัดทีนี้ กิ่งไหนบ้างที่จะต้องเอาออกอีก จริงๆแล้วก็ไม่อยากให้มันสูงนะ อืม แต่ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนถ้าเกิดมันเกิดใบขึ้นมานะทีน่าสิตัดเพีย เจ็ดแปดปีแล้วว่าสั่นคนอื่นเขาปลูกสองปีคือถ่วมหัวแท้สันดอก อันนี้คือบ่ใหญ่สันดอกอุตส่าห์ซื้อมาใหญ่แล้วก็คือบ่ใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีก เงียบหลาย เป็นอีหยัง เอามาทีนี้ เห็นแล้วบ่น่ะเหลือเท่านี้ล่ะ ต้นบักกูดน่ะต้นบักกูด <laughs> โอเคค่ะ ต้นบักกูด เพิ่นบ่แฮปปี้ก็เลยทำสาว สาวคักสาวแน่บ่บัดทีนะ สาวไปฮอดใส่ฮอดพุงพุ่นล่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะ มันเหลือจักใบเออ งาม